ลุงเห็ดมื้ออื่นค่ะลุงเห็ดบ่อืมที่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาตํารวจเบิ่งบ่แม่อ๋อจ้างใหม่อีบ่ได้อืมที่ว่างวดก่อนนี่ทอแต่ตั้งเสาแล้วก็ปูแล้วก็ตัดลังเนาะอืมางวดนี่ว่าเฮ็ดแล้วบเลยบ่หรือว่านใดตั้งแอมทั้งติดบ้านประตูเฮ็ดหยังเรียบร้อยเบิดมีแต่ว่าพายงขึ้นยังไม้เลาแล้วก็ทั้ง บ <ira> ้านบ้านปองยามบ้านประตูเนาะอ่ะแต่ว่ายังบ่ทันมีถ้ามีก็แม่นได้สืบต่อเฮ็ดเลยเนาะเอ้ยตรองปลามานี่เนาะจะเป็นสีมืดๆึๆพี่น้องเอ้ยือานตกนี่เนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยามืดาคึาดํานี่เนาะ พี่ดักเอ้ยอ่านาตกนี่กอ้น้องตาเผือกตากมันเนาะอกก่อแม่ม่ี่กําลังตากเือกตากมันพี่เอ้ยฟังสีละว่าท้องาแจ้งมาฟังพี่ละวามืดคือบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังได๋เนาะว่าสิไปหาทางน้องน้อยน้องม่เพิ่นอีกครั้งพี่เอ้ยเพราะว่าอ่ะไปตอนเช้าเนาะ สร้างนาคไปพี่น้องเอ้ยไปมอบเครื่องให้น้องเพื่อนที่ว่ามีอ้ายอย,อยู่ทางเยอรมันเพื่อนฝากเงินมาให้สางนาเป็นสะพานบุญไปให้น้องๆเพื่นนพนอนแต่ว่าสร้างนาคเด็กลับมาเพื่อนเพราะวา่าให้ทางทีมงานเพื่อนได้อัปเดตต่อพี่น้องเอ้ยอื่นการหันหน้าหันตามาทางผีก่อนน้องะการกทายสบายดีเด้อโปรเมเม FC สุกูสุกุ มาอนี Finally, ica, right. ้กะสอนนากการยินดีตอนหนัขการสู่สองสานนงกีาเกอกกีเดิมพี่น่อเอ้บอกว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะการยินดีตอนหับพี่น่อเอ้คือว่าเรอยตามเพนกะว่าจะไปหาทางนนองฝนปล่บอกว่าชัรนี้กะแต่เป็นบายบายนี่นอยเอ้หม่านหนอง่นยังอยู่หื่นบ่หรือว่าหนองเ่นไปเห็ดวียกแต่บอกว่าหนอง่นไปเขาแห้งกันไีไเ้ไปครั Nàng nọ vượt tòa lời Bây, vì nọ mình tờ bà Bây, nàng có lời nào Còn Cứ, nọ ơi Bây, bây nàng căn, bà này Sai lông Sai lông phạt Tại Cả cái dân, vì nọ ơi ทีมงานเปิื่นลงไปทางบ้านทุ่นพี่อเอ้แต่สาลุน่าบได้ไปเพราะว่าบอมีเงินซื้อน้ำมันรถพี่อเอ้คือเราบริปไปทางไกลเนาะบอมีงบพี่อเอ้ขามีงบจังได้ออกไปกอยากไปหาทางน้องบองเพิ่นนำไปทำข่าวทำข่าวน้องเพิ่นคือว่าเบา อาน้องเพิ่นว่ายังค่ำลําบากแม่นบ่อ่ะอีดอนเป็นห่วงบ่โตนแล้วก็น้องบองนําแน่พี่น้องเอ้ยที่ว่าบ่ได้มากันมื้อนี้กสิได้มาอัปเดตแต่น้องน้อยกับน้องสุรัตน์เพิ่นก่อน้อยู่แถวบ้านนนเองบ่ทันได้ออกไปนอกบ้านมื้อนี้ เราเปิ้นกำลังเหยียดย่างกันเนาะคือว่าสร้งหนึ่งเห็นสร้างเป็นมาอะไรแต่ว่าซางดนาบุษฐนเด่ไปทมพี่น้องไปไปฮะทุงหน่วยประกอบพี่น้องเอง ปากน้องหน่อยน้องไม่เป็นไม่สบายดีเด้อด้อเห็นยังอยู่ล่ะอ๋ออันน้อยเพื่อนบ่มาแล้วแต่เบียกมาแล้วเพราะว่าตอนเจ้ามากับเตียงน้องคนมากแต่แต่เบียกไปน้องเลย คารุณากระเป๋ากลับนี่เพราะว่าน้องเพิ่นสิไปเวียกต่อมาสีแรงๆ4 0 0นมาจอบน้องคนอีดพี่น้องเอ้ยว่าน้องเพิ่นมาแล้วบ่แต่เฮ็ดเวียกเนาะกําลังมามื้อนึงนี่บ่ดเอนี่แต่ว่าเฮ็ดเวียกบ่กลเนาะแม่โอ้น้องใหม่เพิ่นขยันขนาดเนาะอนาเฮือนพี่น้องเอ้ยัดเป่า โดยสบายดีน้องเป็นอนามัยฮือนต่างฟังน้นพอทีมงานพากันกับเบิดแล้วเนาะก้าบแล้ว,ลวอือปอรดีเขากับหน่องก็ไปส่วนเลยบ่โดวยอืวาชิมะใหม่รอบจองกะ แกน้องเฝนกาบียกพี่น้องก็เลยว่ามาตอนค่ำเอางสักทางนอกนอยนอกไหมสางกับกลับเลยเลยกลับเลยอืมเก็บแบบฝนมาเห็ดเลยมือนประธานได้เห็ดบ้างดี๋ยวฝนเรื่องในเหตุปรทธานในเหตุออื่นเขาลงเห็ดตุออื่นเขาลงเห็ดบ้างแต่ว่ามื่อวานฝนมาจํานวนเบิรงบว่าไม่เลย ยน้องแอมพี่น้องเ้ยมาหาทางน้องแอมเป็นเห็ดเนาะน้องแอมนักห้องเป็นบ่ห้องเพลงบ่เป็นคือบ่แอมห้องนานาข่ายน้องแอมเนาะห้องแปลว่าแจงดีเราแล้วนี่ลองบ่จะก่อนมาท้ามข่าวท้ามข่าวเร้่องหองเพื่อนพี่น้องไคิดว่าลาซางเป็นสืบต่อเฮ็ดเลยเชื่อนบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ อืมที่ว่าได้เว้าราคากันแล้วล่ะบ่อ้ออืมจ้างไม้อีบ่ได้อืมแต่ว่างวดก่อนนี่ท่อแต่ตั้งเสาแล้วก็ปูแล้วก็ตัดลังเนาะได้ๆอืมมางนี่ที่ว่าเฮ็ดแล้วบิเลยบ่ว่านดตั้งแอมทั้งิดบ้านประตูเฮ็ดยังเรียบร้อยเบิดมีแต่ว่าพายงขึ้นโอ้โห คือว่าน้องๆคนว่าเห็ดแล้วเบิดพี่ตระเวนมากงวดนี่แต่รอบรอบแปดสลากบ่พ่อโอ้แปดใหม่สลาบ่พ่อเก็บตามงบมีเนาะ<ด>อ่ามีแต่ว่าฐานง,งบมี่ยังได้ซางเพื่อกเรล,ลับเห็ดเลยนั่นน่ะบ่แต่ว่าใส่ข้ามขาดเลยว่าสร้างเผื่อเมาหมดเลยเนาะ<ด>อ่าแต่ว่าทางน้องคนมีงบยังได้แก่เมน้งางเผื่อมาเห็ดพี่น้องเวนเพราะว่าทางน้องเพคนว่าดใหม่สลากใหญ่นบ่พ่อ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่เสียรายมีแตเต้เก่าตับเนาะเพราะว่าในเรื่องน้องคนนี้ก็คือทางทีมงานกาได้เบอกอยู่พี่น้องเอ้ยว่าเก่าตับนี่นาสิพ่อก็ารสีประมาณอยู่พ่อนี่ก็คือทางทีมงานว่าประมาณว่าสามสิบป้ายเนาะสามสิบป้ายตับนี่นาสิพ่อเนาะยังถ้าไม่เสียรายอะไรก็ทางบ้าน บ้านปงอี่ยามบ้านประตูเนาะแต่ว่ายังบ่ทันมีถ้ามีกกแมีนได้สืบต่อเห็ดเลยเนาะถ้าบ่มีกสร้างเปิดแกเห็ดตามงบพี่น้องเอ้ยตามงบน้อหน่อยน้องไหมเพิ่นมีมีสำนักกแเห็ดสำนักก่อนแต่ว่าลูกติลูกอีสานนี่ครบด้วยน้องใหม่นี่จำเห็ดลูกติงนี่ครบเป็นว่ายังเดือแต่ใหม่เซราพี่น้องเอ้ยครับบ้านเนาะบ้านประตูกับบ้านปงอี่ยาม ก็คาดว่าได้สมนันเบิดก็ถือว่าเฮือนน้องสําเร็จเนาะอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยต้องได้ลุ้นไปนํากันอีกต้องได้สู้ไปนํากันพร้อมอีกเนาะกัแม่นครบกัน้องเพิ่นก็ได้ขึ้นไวพี่น้องเอ้ยยิ่งตามงบน้องเพิ่นว่าันี้ค่าสร้างค่ายังนี่ได้ลมกันบ่ล่ะลมแล้วลมแล้วบ่อืมแต่ว่างวดนี้นี่เพิ่นสนําเท่าใดเพิ่นว่า โอ้ทางที่แรกนี่เพิ่นเบาเพิ่นห้องขึ้นมานี่ตึงแอมตึงติดตักติ้งติดป,ดป,ดปอปุยมยัเรียบร้อยนี่ม<อ>แมนเย็ดล้านเนาะแต่ในเมื่อนคนกันเองหกักแพงกันก็เลยอนำพวกล้านอือคือว่าเป็นเงินของน้องเองบ่จา,างจางเพื่อนนี่โอ้คือว่าติดนี้สร้างก้อนบ่นัอนนั่นบ่ แต่ว่าทางน้องคนว่าหาหับจางหับใบก่อนนอนละเนาะแต่ส่วนจักหนึ่งกะติดนี้สร้างเนาะมียำไรหลือจักเอาหาเพิ่นนันนันบ่แต่ว่าหาสร้างเพิ่นมาเห็ดหากกอนเนาะท่าน้องเพิ่นมีงบพี่น้องเอ๋ห้าเงินห้าค่ำจุ๊บสำไรเหลือจังเอาไปหาเพิ่นนันนันเนาะพี่ดาวเอ๋กะไอ้ต้นน้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ๋ถือว่างบค่าสร้างนี่หกล้าน แต่นนองเพื่อยังติดนี้้านหนองเพื่อมีแตวจังได้ไปหายสร้างแต่ทางสร้างเพื่อกับไดมาเห็ดเทือนให้นหนองก้อนอเห็ดสำงบนนองมีแต่ไอ้หนองมีสำได้เพื่อกับเห็ดไปเตีละเหล็กเตีละหน่อยอจนว่าเพือนหนองลแล้วคุณเลนเนาะอยู่ในงบหวกลานเนาะตีว่าเป็นงบทีว่าสวยเลือแบบหกักแพงกันเนาะนี่แหละตีว่าเอออยากผู่กระจ่างแจง อยากให้เอฟซีกาเด็กเขาใจน้ำกั้นจากหน้อยสิเป็นคืองวดก้อนแบบว่ามันเป็นลักษณะแบบว่าหลึกลับเพราะว่าเป็นเป็นว่าหฮาวว่าเองกันเองแต่ลังไม่้ลังค้นกาวนจีบอกเขาใจในคำศัพที่ว่าหฮาวว่าไปเพราะว่าเวลาที่ว่าหฮาวามันกาคือว่าเลยแต่ที่เหลือโปรผลกับว่านนื้นเรื่องเก่าสรุนหนักบปห่าวก่ได้พี่เลยแต่ว่าคือในงวดนี้น้องคนว่าหัน ก็คือสีชาวนุ่นในว่าเอาไปนี่แหละ้วเป็นเอ่ยเป็นเวทีนี่สร้างก่อนแต่ว่าคนจ้างคาโต่นี่แบบยรสวยเลือกันนี่หกล้านเป็นเอ่ยสร้างเพื่นห้องเจ็ดล้านผู้เละกายได้หูดํากันมาหนิเนาะแต่ว่ามืออื่นนี่เป็นเลื่อมงานเลยเนาะเห็นเพิ่นมาอยู่คนนี้พี่น้องเอ้ยแต่บ่ท่านได้เขาไปถามทางเพิ่นเองเพราะว่าชาวนุ่นเองกับข้าติดภารกิจเน่ มามอบเครื่องให้น้องเพื่อนกับเผากราบเมื่อพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าบริษัททามเลยว่าที่แรกกชาติน่าเองว่าสิ่ทามทั้งสร้างแล้วก็ทามทั้งพอน้องน้อยแล้วก็ทั่งน้องน้อยเองเนี่ยอยู่น้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็ติดภารกิจเลยบริษัททามเพื่อนคิดว่าสร้างเพื่อนเสียดเลยตลอดนะน่ะเห็นอยู่เพฝนมาเก็บว่าเห็ดแบบ้ยคืแต่ก่อนเพฝนมาแล้วเักฝนเห็ดเลยนะน่ะก็เรียกว่า ม,มาเดียบเบิ้งเขื่องก่อนเนาะว่าวมันเขื่องเฮามันได้สำเนียสำเนียแล้วก็ตกลง่ระคมระคังกันเนาะมามืลอนี่ฮะการเสียด้เนาะทีว่ว่าชานุนห์บุริยูเอา้าซอสตอนนั้นพี่น้องเอ้ที่ว่าทามกันจะจะ,จะ,จะเลยหลดุดหนาต่อหนาเนาะอ,อ่ะแบบสร้างก็จะคล้องเฮือนพี่น้องเอ้ยอยากขู่รายละเอียดหนองคดลรน,นันหน,น้าบ่มามบ้าเอ้ คักน้องกําลังงามวาน้ําบ่มาน้ําประปาบ่มาเอออน้นเาต้นสานี่แม่นได้ฮดเนาะเออตงน้ําบ่มาอือติดเอ้นสิบ่ยวบ่ยังแดดฮ้อนจีฮู้แล้วนี่เยน้องเพิ่นบ่มีน้ําเนาะ กันเดเชาหนามเนาะใส่หนามเจาะหนามโป้มนีเนาะพูนใส่สะดวกโคตรพักโคตรหนี่ยอาบหน้ำครบในใส่หนามสะดวกเราพี่ตระเวยเพราะว่าทางนี้สจุดแรกก็เข้าใส่แต่หนามเจาะแบบหนามโป้มหนามบรด้านนี่แหละพี่ตระเวนหนามเจาะเจาะออกแต่พื้นดินเพื่อใส่เห็นเป็นบ่อเป็นบ่อหนามเอาแต่ว่าน้องเพูนใส่หนามป้าๆพี่ตระเวนพี่ดาที่ว่าใส่หนามป้าๆกับมือมากกับมากเนาะ บางครั้งนี้น้ำป,ป้านี่ปกติแล้วนี่กะเป็นจะสีบอนี่ดเดือนเนีหาหาเ่ยมันดีมากๆนะนี่แต่ละเดือน,นเหรอ,อ,อ,อบอเป็นน้ำเดือนเนาะส่ว<อ>งแรงกับส่วงพ่นนี<อ>่ส่วงได้ใสดีกว่ากันน้ำป้าๆส้วงพ่นส้วงพ่นแต่ว่าส่วงพ่นนี่นะ้ำมาตลอดเนาะน้ำใช้แต<อ>่วมืแกต้องแรงนี่ตอนแรงแหลมไม่ใช่แบบ ประมาณทิศบาทงทีก็ซ้อมทิศคือวัาน้นำบ่พ่อเนาะเดินเวลาเทวันหนำบอพ่อวัานานี้หนำป,ป้าเนาะเข้าสาย่ไร่บ้านในกรเทศในเมืองท่าแต้งพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าเพื่อนกาต่อมาแต่แต่สูญใหญ่ของเพื่อนุู้แหละมาลงแต่รับหมู่บ้านครอบครัวน้อเงเพื่อนก็เจอใส่หนำป้าแต่คือจะสี่แหละพี่น้องเอ๋ยใส่หนำป,ป้าก็บางทางกั น้ำบ่มาตั้งนง้นองๆเพิ่นกับไ่มีหนามใส่บ่มีน้มโคตรพากโคตรหยาบ่มีหนามอ,อาบนาม้มเพื่นอนเอเ้ยอดมือเนาะบางครั้งก็อดเป็นทีดพูดบอกตักหนามยูมวยมาใส่โอ้การหนามบ่มาจะแทรกก็นเป็นลงไปหวยพูดไปตักหนาอยู่หวยพูนเพื่อนเอเ้ยแต่หนามบ่มา,าโมมาดนเป็นทีดน้องเพิ่นกน็ลงหวยใกล้บ่ล่ะหวย โอ้ไปห้วยห้วยวีพุ่นบ่เอออือคิดว่าห้วยแท้ๆแคมบ้านแบบเป็นห้องน้ําห้องในแท้นี่บ่มีบ่มีอือโดยๆยแดงนี่มนเขาตันไว้เบิดบ่ดีว่ากระันน้ําทงายบาเบืองนีใส่ได้แต่ยพนเนาะเพราะว่าสาะเองก็บ บ่ได้ออกไปอาบน้ําข้างนอกบ่ได้พี่น้องเอ้ยอาบแต่น้ําเจาะนี่แหละน้ําเจาะน้ําปล้มในสายน้ํานั่นชาวนาก็เลยอ่ะบ่ฮู้ปานใดว่าข้างหลังบ้านนี่น้ําเพิ่นสิมาตลอดบ่หรือว่าขาดยามแลงเนาะมีแต่น้องๆเพิ่นนี่แหละไปอาบน้องเพิ่นน่าสิเข้าใจเนาะอืมยามแลนาบ่มาพี่อเอ้ยแถมน้ํากบ้านกเฮือนน้ําหองกเฮือนนี่ก็ยามแลงก็น้ําบ่มาจอยอีขาตั้นไว้บ่รู้แนใด ว่าบุกว่าแดดนะมันบุกเลยอ๋อเป็นลักษณะแบบหนาบอกบ่อืมประมาณยามเลียงมากเลยมันบ่มีน้ำรอเลี้ยงเนาะมันก็เลยจิมี่กันต่างทอแต่แถวน้องเขาเพราะว่าเขาเจาอน้องแต่ว่าใช้ต้นน้องเพิ่นพี่น้องเลยสู่ซีวิตขนาดเนาะการอยู่การกินเป็นไปการใส่น้ำใส่ในอยากได้เวลานาโปม ้น้ําโพมน้ําบาดาลที่ว่าเขาเจาะขึ้นมาอรถอยากได้เนาะอืมแต่ว่าสูแล้วเด้อขุดเองบ่ได้ยอกน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ให้ซีเรียสหลายเนาะขุดหลายก็โอ้เรื่องเศรษฐกิจครอบครัวนีบ่อยากให้เว้าเลยแงดแงนักล่ะเนาะ ย่อยเห็นมือนีนแวบๆบอเจ็บมากเมนบอมีใจบอที่ว่าทางอายอายเพิ่นมาหามีใจยังแต่บอโกเนาะ FC แข่งวันนั่นน้องน้อยเท่าห้าบอโกแน่บุเห็นบอโกมาดนมีบอเฟียบาอโกไลา่บอโกมีี FC เท่าห้าแน่โอ้ยบอกบอกแน่ซาดุน่าให้น้องน้อยเท่าห้าแนี่ยบอโกเป็นยังไงคือบุเห็นมาหาน้องน้อยเดี๋ยนี้ฮัน เห็นน้องหน่อยเสาเด้เวลาที่เห็นน้องหน่อยเสา fc เปิก็คอมเมนต์มาพี่ต้นน้องหน่อยเห็นน้องหน่อยนางเสาทำไมคิดหอดบาโก้บอปป่วนปะกาบหูวเนาะเพราะว่าบาโก้เปิ้นกาจิตภารกิจพี่นักเอ้ยคอมเมนต์มาเปิ้นบ่อยกมากฮะน้องเนาะเพราะว่าคือว่าแหละภารกิจแต่ละคนเนาะคือส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ว่าเก็บกาแฟเก็บกาแฟเก็บบักแง่งเนาะอ่ะทางบาโก้เปิ้นกามีสวนกาแฟทางบ้านบาโก้เปิ้นกาได้ อาสิค่ะเวียกทั้งกกาแฟแล้วกะกะอาสิมีภารกิจทังอื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้มาแต่ถึงสิบ่ได้มาแต่ความเป็นห่วงเป็นใหญ่ก็ยังมีให้น้องน้อยแล้วกน้องใหม่คือเก่าเนาะยามใดที่ว่าอายเพิ่นมีเวลาเพิ่นก็ยังได้ลงมาคือมื้อนี้ก็ทางบ่เจ็บแล้วก็บ่ตูนลงมาหาน้องแม่นบ่อ่าที่ว่าเด้อสิลงาเนเเ้ พี่น้องเปิ้นฮึกสึกดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยที่ว่าเห็นทางอ่าทีมงานเนาะอ่าทีมงานใจบุญมาหาบ่ว่าสิเป็นพิเศษกะทางบ่เจ็บเนาะที่ว่าเพิ่นได้เคยยอกเคยยายกันนี่แหละเนาะกว่าเคยฮักเคยแพงกันพี่น้องเอ้ยแบบว่าคันสิว่าภาษาบ้านๆกะแบบเคยยอกเคยกันพี่น้องเอ้ยแบบอ่าฮักแพงกันนี่แหละพี่น้องย้อนว่าคันสิว่าจังนึงกะทางบ่เจ็บเพิ่นกะ มาสวยน้องไม้แต่ทางน้องไม้เองก็มีความผูกพันแบบว่าเป็นอ้ายเป็นหนองนี่แหละเป็น,นอเวลาที่ว่าทางทีมงานได้เคยมากฮะแต่เมื่อน,นึงเนาะทีมงานบริมากนอ้องเพื่นกะกินหอดเป็นอะไรกินหอดกินถึงธรรมดา,าะนะมทั่วไปน,นีน่แหละเนาะอืมก็เทียว่าดีใจน้ำน้องเพื่อนเมื่อนี้เห็นที่ว่าเด็กน้นอยทั้งซองเนาะที่ว่าน้องเพื่อนทั้งซองเป็นอะไร มีห้อยยิ้มสานุนาเองก่ะรู้สึกดีใจพี่น้องเอ้ยถามมาเมื่อไรเห็นหน่องเปินอ่ะมีความถูกใจเนาะที่ว่าคือมาหงุดกงอนกันหนองเปิ่าบบสบายสานุนาก็มีความถุกใจพี่น้องเอ้ยคิดอีต้นอีต้นน้องหนองเปิลนี่แหละแบะพลาะแบกทันใจวันแบะสาวรักเนาะสาวรักนี่ือนกระไดพี่น้องเอ้ยอ่ะทางสองหน่องสองเอือยเปินจับไหมจับมือกัน ทางเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ๋ยอยากได้เฮือนคือบ้านคือเมืองเขานี่แหละอ่ะมีเฮือนอยู่เฮือนนอนถ้าบบก็ั้ยำฝนตกผาลงนี่เนาะเปียกเลยน้ำน้อยเลยน้ำน้อยเลยเปล่าต้องได้เปียกแน่นอนกับฝนตกนี่อืฝนผราใส่อีดเป็นส่วนที่ว่าคันมีญร่มก็เป็นฝนพระข้ามาก็เป็นเปียกอีดนี่เนาะขันเพื่อนน้องเพิ่นแล้วไหวพี่น้องเอ๋ยน้องก็บจะได้อยู่สบาย พนตกปคาลิ้นกับบัวได้เปียกเนาะเชสันนี่กาได้เวลาเลยเนอะกาสิได้กโขโตกับก้อนกาวาสิได้ไปหาทางหนองสุรัตเอ็ดบัวหนองฝนยูหรือบ่อโดยโดยพอให้แขกงแห้งเด้อให้สวงให้เศร้ามีแห้งสูกสางเพื่อนโตหาหับจางขับใบด้เพื่อเพื่อนเขาแล้ว อ่ะจังได๋กะสู้และชีวิตเฮาเกิดมาแล้วบ่แม่นว่าเฮาอยากทุกข์เนาะอ่ะในเมื่อมันบ่มีแล้วกะสู้ไปนี่แหละเพื่อไปฮอดถึงอ่าจุดหมายปลายทางที่ว่าเฮาตั้งไว้มีแต่ว่าสู้ๆเด้ออ่โอเคพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะได้มาถามข่าวถามข่าว ทางบ้านน้องน้อยเพิ่นสิมีการเกื่อนที่ไปแนวได๋น้องก็ได้ฮู้คําตอบแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นนี่เนาะอ่าเพราะว่าทางน้องเพิ่นกะให้คําตอบมาทางสร้างเพิ่นว่ามื้ออื่นวันจันทร์สิเริ่มลงเวียกปกติแต่ว่ามื้อนี้ทางสร้างเพิ่นก็มาเจรจาหรือว่ามาเว้าเรื่องอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเรื่องเสียเือเานนี่แหละค่าไม้ค่ามือค่าเหือค่าแงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ่ะแต่เว้าในฐานะที่แบบว่าอ่ะสวยเรือกันพี่น้องเอ้ยแบบหักแพงนี่แหละก็เพิ่นก็ว่าบ่เอาแพงปกติเพิ่นเอานํานี่7ล้านพี่น้องเอ้ยอ่ะแต่นี่เพิ่นเอานําเพียงแต่6ล้านแต่น้องเพิ่นก็ได้ติดนี้ก่อนบัดซ้ําซาว่ามีเงินแบบน้องเพิ่นไปหาหจ้างโมเงินโมคําได้น้องเพิ่นจังได้ไปอกให้สร้างพี่น้องเอ้ยอ่ะถึงแม่นว่าเฮือนน้องสิแล้วก่อนบ่หรือว่าบ่ทันแล้ว กะเห็ดไป้าเทลาน้อยพี่น้องเห็ดไปซ้ำซ้ำที่ว่ามีงบจนว่าเฮือนเลี้ยวอลไรพี่น้องเอ้ยปวาร์จวนหนึ่งกะแบ่งมาเห็ดเฮือนแต่ว่าน้องคนว่าได้เงินมากกัมีแต่ว่าเห็ดเฮือนเห็ดเฮือนแล้วจังไดไปทุ่มค่าสร้างพี่น้องเอ้ยที่ว่าสร้างนี่หายตามลังที่ว่างบที่ว่าน้องคนไปหาเงินมากนี่กะบมันลงใส่เฮือนนี่ก้อนพี่น้องเอ้ยขบเครื่องจินได้กะบมันน้องคนซื้อทั้งสินนั่นก้อนถ้าว่าเลี้ยวเลี้ยวเดือบล้อยแล้วพี่น้องเอ้ยน้องประกาศจังใดหาเงิน ไปหายคาสร้างเพิ่นพี่นังเลยตามที่น้องเพิ่นได้บอกกับสาวนุ่น่าพี่นังเลยโอเคพี่น้องสหรับคลิปนี้เนาะสาวนุ่น่ากาเได้จบคลิปไว้เพี่อังสนิรเด้อพ่อๆแหม่เนาะก่อนอื่นกับสาวนุนากราบบุกบับใจพอๆแม่เอฟซีสุขูสุขุนที่ขามารับเปิืงรับส้มหายกำลังใจสาวนุนาแต่ต้นจนจบเนาะสาวนุนากา ขออวยใ่ให้พ่อนให้พ婆婆แม่จงมีสุขภาพแข็งแรงปรจาจจภไฟอันตรายเด้อเนาะนอนรับได้เงินมื่นนอนตื่นใบเงินลานไปมาทางไหนก็นให้แขวะขาดปลอดภัยเนาะ,ะโอเคพี่น้องสลับคลิปนี้ก็เได็จบไว้เพียงสัตวนี้พบพอกันกลิปต,ต่อไปเนาะ,ะสลับคลิปนี้ซานุน่าก็ขอกากาวคข้ามาสบายดีบาย